ขาเธอน่ะช่วยออกแรงหน่อยได้ไหม
หรือว่า
นี่เดี๋ยวโธ่เดี๋ยว
ต้องเกลียดคุ
โอ้โอ้
ณ
จะได้
หรือว่าบอกว่าทั้งหมดนี้ต้องโทษที่ฉันเอง
โอ้ย
สุขยอง แต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดเขาหรือต้องโทษที่ฉันไม่เคยได้รับความเชื่อใจจากเขาอ่ะ
ไม่ใช่ทอล์กโชว์ร้องเพลงอะไรซะหน่อยนี่ เร็ว โถ่รีบไปเถอะนะนี่ลุกขึ้นสิลุกขึ้นมาเร็วไปกัน
สุขยอง คุณลุงจะปวดใจเหมือนฉันไหม
นี่ โถ่เอ้ยเธอเป็นอะไรอีกล่ะอ๋อ เออฉันไม่รู้เธอหมายถึงคุณลุงคนไหนนะ เออ หรือว่าเป็นชื่อเล่นแฟนเก่าเธอก็คือคุณลุงเหรอ อะไรอะ ดำ เป็นอะไร เป็นอะไรไปอ๋อเฮ้ย
บ้าเอ้ย
หยิบสินค้าตัวอย่างแล้วเชิญในร้านได้เลยนะคะ จิ้งจอกหัวไวเข้าใจทุกอย่างนาทีทองแบบนี้ห้ามพลาดต้องใช้ให้ได้เลยนะ
ไม่ควรใช้ต่างหากแล้ว
เอ๊ะ
ฮะ
นี่ใครเนี่ย
คุณไม่ควรทำแบบนี้สิ ฉันน่ะทนได้ทั้งนั้นแหละ จิ้งจอกอย่างคุณน่ะ
จิ้งจอก ทำไมเหรอ
ทนได้ทุกอย่างคุณทำแบบนี้กับฉัน
เฮ้ย นี่คุณทำอะไรเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ย ปล่อยผมนะ
โถ่โถ่
ทำไม
ปล่อยผม
เอ้ยอีดำเธอทำอะไรของเธอเนี่ยโถ่
ปล่อยผมนะ อะไรเนี่ย
มานี่เลยเฮ้ยอีดำ
โห
รีบกลับบ้านกันเถอะ
อะไรของเขาอ่ะ
ช่างเถอะนะ กลับบ้านไปเธอก็คงฟูมไฟายอ่ะเราไปคลับกันดีกว่านะ ไปเที่ยวคลับกันสักรอบถึงตอนนั้นเธอคงไม่ต้องคิดถึงคุณลุงอะไร
iQiyi ชื่อแปลกซีรีส์ปัง วาไรตี้ดังได้ใจ
iQiyi。